ไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิตอยู่แต่พระคริสต์ ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ใน คำว่าตายในนิยามของมนุษย์ก็คือไม่ขยับจริงไหมครับ คนตายคือคนที่ไม่หายใจแล้วหัวใจไม่เต้นแล้วจริงไม่จริง แต่คุณรู้ไหมว่าพอคนหนึ่งคนตายแล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อพระเจ้าจิตวิญญาณของเขานั้นจะลงไปในนรกบึงไฟ จิตวิญญาณของเขายังคงร้องอยู่ในนรกไหมครับ อ้ายร้อนพระเจ้าช่วยผมด้วยพระเยซูหนูเชื่อพระองค์แล้ว และประสาทสัมผัสการดมกลิ่นอุณหภูมิที่เผา ร่างกายของจิตวิญญาณเขาก็ชัดเจนเท่ากับร่างกายบนโลกใบนี้ แปลว่า คนหนึ่งคนตายแล้วจิตวิญญาณยังคงดิ้นเคลื่อนไหวอยู่ในนรกบึงไฟ นิยาม ของคำว่าตาย ไม่ใช่การแน่นิ่ง โอเค ร่างกายลาซารัสที่นอนพระเจ้าพระเยซูคริสต์บอกว่าเขาแค่หลับไปแล้วเขาจะเป็นขึ้นมาใหม่ พระเจ้าใช้คำว่านอนหลับไป เพราะทุกคนจะต้องเป็นขึ้นมาจากความตาย แต่คำว่าตายคือการที่คนคนนั้น ไม่มี อนาคตกับพระเจ้าแล้ว คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าและถูกโยนลงไปในข้างล่าง เขามีชีวิตอยู่ร้อนถูกไฟเผาก็จริงแต่เขาไม่มีอนาคตกับพระเจ้าแล้ว ชีวิตเขาหมดหวังหมดอนาคตกับพระเจ้าแล้ว เขาถูกแยกออกจากพระเจ้านิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลแม้ว่าเขาดิ้นอยู่แต่แท้จริงแล้วเขาตาย แต่คนที่เป็นคริสเตียนโดนตัดคอตายก็จริงแต่เขามีอนาคตกับพระเจ้าเพราะว่าเขาไปหาพระเจ้า แปลว่าคำว่าตาย แบบที่มนุษย์เข้าใจคือการหลับไหลเท่านั้นแต่คำว่าตายในนิยามของพระยาเวห์คือการที่เขาไม่มีอนาคตกับพระเจ้า คนที่เดินอยู่บนโลกมีรถมีบ้านแต่ถ้าเขาไม่เชื่อพระเจ้าเขาตายอยู่ครับเขาไม่รู้ตัว เขากำลังเดินไปสู่ความตายเขาไม่รู้จักพระเจ้าตายไปเขาไร้อนาคตกับพระเจ้าเขามีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็น แต่คนที่อาจจะมีชีวิตแบบเป็นโรคมะเร็งอยู่บนเตียงแต่เป็นคริสเตียนเขากำลังจะจากไปหาพระเจ้าแล้วเขาอาจจะดูเหมือนคนกำลังจะตายแต่แท้จริงแล้วเขามีชีวิตเพราะเขามีอนาคตกับพระเจ้า แล้วคำว่า ไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิตอยู่แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า กาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิตอยู่แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า โรมบทที่หกบอกว่าข้าพเจ้าถูกฝังร่วมกันกับพระคริสต์ คำว่าตายกับพระคริสต์ หรือตายกับตัวเองและให้พระคริสต์มีชีวิตผ่านเราแปลว่าอะไรครับ ความตาย ในนิยามของมนุษย์คือ ไร้ลมหายใจแล้วแน่นิ่ง ความตายในนิยามของพระเจ้าคือการไม่มีอนาคตกับพระเจ้า แม้ว่าขยับเขยื้อนในนรกบึงไฟก็ตาย โอเค ข้าพเจ้าได้ตายร่วมกันกับพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าการที่เราตายต่อตัวเองแปลว่าอะไรครับ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาคัตเตอร์ปาด เส้นเลือดใหญ่ของเราข้าพเจ้าตายกับพระคริสต์อ่า คำว่าตายกับตัวเองคืออะไรครับ ถ้าการตาย คือการไม่มีอนาคตกับพระเจ้า การมีชีวิต ก็คือคนที่มีอนาคตกับพระเจ้า การตายต่อตัวเองไม่ได้ตายต่อพระเจ้านะตายต่อตัวเองคือการที่เราสังหารอนาคตของเราเองครับ คำว่าตายต่อตัวเองคือการทิ้งแผนของตัวเองครับ ทิ้งอนาคตที่เราเคยวาดฝันไว้ตั้งแต่วัยเด็กทั้งหมด บางคนบอกทำไมโหดจังอะ ต้องทิ้งสิ่งที่เคยอยากได้เลยสิ่งที่เคยวาดฝันไว้เลยใช่ไหม คำตอบคือ ทิ้งอนาคตและแผนของตัวเองทั้งหมด พอเราทิ้งอนาคตและแผนของตัวเองทั้งหมด เราจึงให้แผนและอนาคตอันสดใสของพระองค์ทำผ่านเรา